ตูนตูนดูอะไรนี่
โหอะไรเนี่ย
เอเพิ่งถอยมาใหม่ เอาไว้ใส่รองเท้าตอนได้แสน sub
เดี๋ยวนะเช็คแป๊บ นี่ยังไม่หกหมื่น sub เลยเนี่ย อีกกี่ปีเนี่ยถึงจะถึงแสน sub
จะกี่ปีก็เอาอยู่ เพราะเขาคือตู้เหล็กสไตล์คอนเทนเนอร์ดีไซน์ทันสมัยไม่มีเอา
โอ้ โห
และเขาไม่ได้มีแค่ตู้แบบนี้นะ แบบอื่นเขาก็มีอีกเพียบ สนใจดูแบบเพิ่มเติม add ไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีการแข่งขันทั้งหมด เจ็ด เกมค่ะ แล้วก็เป็นในรอบหลาย ๆ เกมเลยนะคะ ที่ไม่มีการเลื่อนการแข่งขันค่ะ
ถูกต้องครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์หลังเกมในวันนี้เราไปอัปเดตข่าวข่าวรอบๆลีกรวมไปถึงจุดเด่นของเกมเมื่อวานกันสักหน่อยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ศึกร่วมรัฐเท็กซัสกันสักนิดหนึ่งครับ ระหว่างซานแอนโทนิโอสเปอร์กับดัลลัสแมฟริกครับ
อือ
ในเกมเมื่อวานนี้นะครับลูกาดอนชิชเนี่ยขาดอีก rebound เดียวเท่านั้นครับ จะเป็น triple double ครั้งที่ หก ของตัวเองในฤดูกาลนี้นะครับ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นของเกมคือ quarter แรกครับลูกาดอนชิชเนี่ยกดไปถึง
อือ
สิบเก้า แต้ม ห้า rebound หก แอสซิสต์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการทำในเฉพาะ quarter แรกนะครับ อย่างน้อยสิบห้า
ค่ะ
แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ครั้งที่ สาม ในชีวิตของตัวเองครับ ในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไม่เคยมีใครทำได้มากขนาดนี้มาก่อนครับ ย้อนกลับไปเนี่ยครับ มีเพียงยานิส อันเตโตคุมโปคนเดียวนะครับ ในช่วง quarter แรกแบบนี้เนี่ยที่สามารถทำอย่างน้อย สิบห้า แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ได้ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ลูก้าเนี่ยสามารถทำได้ถึง สาม ครั้งแล้ว นี่คือความสุดยอดจริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมนี้เมื่อวานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามสิบห้า แต้มจาก สามสิบเจ็ด แต้มใน quarter แรกที่ดัลลัสแมฟริกทำได้เนี่ยมาจากแต้มของลูก้าดอนชิก แล้วก็การแอสซิสต์ของลูก้าให้กับเพื่อนๆร่วมทีมทั้งนั้นเลยครับ นี่คือความสุดยอดของลูก้าดอนชิกจริงๆครับ
ค่ะ แล้วถ้าย้อนกลับไปในเกมเมื่อวานอีกนะคะ สถิติการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย สิบห้า ลูกของ แอล เอ Clippers เนี่ยก็ได้สิ้นสุดลงที่ ห้า เกมค่ะ เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยยิงลงเพียง สิบ ลูกเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญของเกมเมื่อวานเนี่ยนั่นก็คือลูวิลเลียมที่เขาสามารถทำแต้มไป เก้า แต้มกับอีก แปด แอสซิสต์เนี่ยค่ะทำให้เขาขึ้นมาเทียบเท่า
ครับ
เจ เจ บาเรียค่ะ อดีตผู้เล่นของ Dallas Mavericks ในการทำแอสซิสต์อย่างน้อย ห้า ครั้งในฐานะตัวสำรองเนี่ยนะคะ เป็นเกมที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ลูวิลเลียมเนี่ยค่ะ เชื่อว่าในอีกไม่นานเนี่ยจะต้องทำลายสถิติและขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเพียงคนเดียวของ เอ็น บี เอ แน่นอนค่ะ ในส่วนของ เจ เจ บาเรียค่ะ ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้เซ็นสัญญากับทีมในลีกสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ เจ เจ บาเรียเนี่ยมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นกับลีกสเปนนะคะ
ทีนี้เราไปดูความยอดเยี่ยมของ Atlanta Hawks ในเกมเมื่อวานที่เจอกับ Timberwolves สักหน่อยครับ เทรยังเมื่อวานนี้นะครับกดไปถึง สี่สิบสาม แต้มถือว่าเยอะมากๆนะครับหลังจากที่ผลงานของเขาเนี่ย
อือ
drop ลงไปนิดนึงครับ
ค่ะ
การทำระดับ สี่สิบ แต้มในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นครั้งที่ สิบสาม นะครับในชีวิตการเล่นของเทรยัง แต่ story ของเกมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเทรยังอย่างเดียวครับ แต่คือคลินต์คาเปล่าครับ เมื่อวานนี้เขาทำระดับ สิบเก้า แต้ม สิบ rebound สิบบล็อกนะครับ
อือฮะ
ฟังไม่ผิดนะครับ สิบ บล็อก เป็นการทำเป็นการทำ
สุดยอดเลยอะ
triple double แบบด้วยการบล็อกอ่ะมันหายากมากๆนะครับ
ค่ะ อืม
แต่หลายคนก็ถามเข้ามาเยอะครับสำหรับน้องๆ เพื่อนๆที่เพิ่งติดตามชมเกมบาสเกตบอลเนี่ยนะครับคำว่า triple double เนี่ยคือการทำสิ่งดีๆครับสิบอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ
อืม
assist การบล็อกการขโมยเนี่ยนะครับอะไรก็ได้ครับสามในห้าอย่างที่พูดถึงเนี่ยนะครับแม้แต่ตัวของเทรยังเนี่ยยังชื่นชมเลยครับเขาบอกเลยว่า ตลอดชีวิตของเขาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยครับในเกมเกมหนึ่งเนี่ยจะมีคนบล็อกได้ถึง สิบ ครั้งขนาดนี้ นี่คือความยอดเยี่ยมของคลินต์คาเพล่าและมากไปกว่านั้นครับคลินต์คาเพล่าเนี่ยถือว่าเป็นคนที่สามนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Atlanta Hawks นะครับที่สามารถทำการบล็อกได้ถึง สิบ ครั้งในเกมเดียวแบบนี้ครับ อีก สอง คนก่อนหน้านี้นั่นก็คือแน่นอนครับดิเคมเบ้มูทอมโบครับจอมบล็อกของวงการตำนาน
ค่ะ
เอ็น บี เอ อีกคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งนั่นก็คือจอร์จสมิธครับ
อ่าฮะ
คนนี้ก็เป็นจอมบล็อกของทีมนะครับ เป็นจอมยัดห่วงจอมบล็อกช่วงหนึ่งเลยครับของ Atlanta Hawks ดูแล้วการเล่นของคลินต์คาเพล่าเนี่ยสภาพร่างกายการปรับตัวให้เข้ากับทีม
ค่ะ
ให้เข้ากับเทรยังให้เข้ากับทุกคนในทีมของ Atlanta Hawks เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
จริงค่ะ
และนอกจากการทำ Triple Double วันนี้เนี่ยยังเป็นการทำระดับ Double Double เป็นครั้งที่ หก ติดต่อกันแล้วนะครับ ถือว่าดีขึ้นจริงๆครับ
มาค่ะ เรามาต่อกันที่ทีมเพเซอร์กันซะหน่อยค่ะ ในเกมเมื่อวานที่เขาลงทำการแข่งขันกับ Orlando Magic เขาสามารถเอาชนะมาได้ด้วยการยิงอันยอดเยี่ยมของ Malcolm Brogdon ในช่วงต่อเวลาค่ะ ถือว่าเป็น play ที่สำคัญมากๆ แต่ story เนี่ยค่ะ มันมีมากไปกว่านั้นค่ะ ไม่แน่ใจว่าแฟนๆบาสสังเกตหรือเปล่ากับการกลับมาของเจเรมี่แลมค่ะ
อืม
เกมที่แข่งกับ Orlando Magic เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่สองแล้วนะคะ ที่เขาสามารถกลับมาลงสนามได้
อืม
ย้อนกลับไปเนี่ยค่ะ เมื่อ สาม วันก่อนเกมแรกของเขาเนี่ยคือเกมที่แข่งกับ Dallas Mavericks ค่ะ
ถูกต้องครับ
ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะ เจเรมี่แลมเนี่ยค่ะเขามีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกค่ะ เอ็นหมอนรองกระดูกแล้วกระดูกเข่าหักค่ะ ในตอนแรกเนี่ยที่ตูนเห็นรายงานการบาดเจ็บเนี่ยค่ะ ตูนยังคิดว่าเอ๊ะเขาไปประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ คือการบาดเจ็บในสนามบาสเนี่ยแหละค่ะ
หนักมาก
และตอนนี้ค่ะเขาได้กลับลงมาทำการแข่งขันแล้วนะคะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยของเขาใน สอง เกมเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ สิบหก แต้มต่อเกม ถ้ายังไงเนี่ยก็ขออย่าให้เจ็บซ้ำอีกเลยค่ะ แล้วสักเกมนึงเนี่ยสัก สิบถึงสิบห้า แต้มเนี่ยก็ถือว่าช่วยเพเซอร์ได้มหาศาลแล้วค่ะ
ทีนี้เรามาอัปเดตอาการบาดเจ็บของเพตัน พริชเชต rookie draft อันดับที่ ยี่สิบหกของ
อือฮึ
Boston Celtics กันสักหน่อยครับ ในเกมเมื่อวานที่เขาเจอกับ Philadelphia seventy-sixers เนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่เข่าใช่ไหมครับ
อืม
หลังจากจบเกมเนี่ยทางทีมก็ได้ออกมาบอกว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายพัก หนึ่งถึงสอง เกมเท่านั้นเดี๋ยวก็กลับมาทำการแข่งขันได้ แต่หลังจากที่ทีมเนี่ยนะครับทำการ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มเติมนะครับเขาพบอาการบาดเจ็บบริเวณเส้นเอ็นหมอนรองกระดูกที่เข่าเพิ่มเติมครับดังนั้นเจ้าตัวเนี่ยเลยต้องพักยาวนิดนึงนะครับเป็นสองอาทิตย์แต่ก็ถือว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายครับอาจจะมากกว่าตอนที่พวกเราเนี่ยคาดคิดเอาไว้
ค่ะ อือฮึ
ถือว่าเขาเนี่ยเป็นกำลังสำคัญอีกคนหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ทีมเนี่ยไม่มีเคมบ้าวอลเกอร์ในช่วงที่เคมบ้าวอลเกอร์กำลังพักฟื้นจากการบาดเจ็บที่เข่าเนี่ยตัวเขาแล้วก็เจฟทีกเนี่ยถือว่าช่วยงาน
อืม
Boston Celtics ได้อย่างมากมายเลยครับการลงสนามเกมเกมหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเฉลี่ยระดับ ยี่สิบจุดหนึ่ง นาทีต่อเกม ถือว่าเป็นอันดับที่ สิบสอง นะครับในบรรดา rookie ทั้งหมดในปีนี้ ยังไงก็ขอให้เจ้าตัวเนี่ยหายไวๆนะครับแล้วก็กลับมาช่วยทีมได้ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์หลังเกมในวันนี้ มุ่งหน้าสู่แสน sub ขอไลค์ด้วยนะคะ
ขอ sub ด้วยครับ
เรามาเริ่มกันที่ Brooklyn Nets เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Miami Heat ถือว่าเป็นมินิซีรีส์ของทั้งสองทีมด้วยค่ะ
ในเกมวันนี้ของ Brooklyn Nets นะครับถือว่าเป็นการแข่งขันแบบ
อืม
สอง วันติดเลยครับ และถ้าเกิดมองลึกลงไปนะครับเป็นการแข่งขันแบบ สาม เกมใน สี่ วันเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างหนักพอสมควรเลยครับ
ค่ะ
และมากไปกว่านั้นครับ เกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่สองนะครับที่ Big Three ทั้ง
อือฮึ
สาม คนเนี่ยลงทำการแข่งขันพร้อมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไครีเออร์วิง เควินดูแรนต์ แล้วก็เจมส์ฮาร์เดนครับ
อือฮึ
ทำให้สตีฟ เนชเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกอีกครั้งหนึ่งครับ ในเกมแรกที่พวกเขาลงพร้อมกัน สาม คนแบบนี้นะครับ ทีมใช้เจฟกรีนเนี่ยเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก แล้วก็เอาโจแฮร์ริสไปเป็นบทบาทสำรอง แต่ในเกมวันนี้ครับสตีฟเนชเปลี่ยนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เอาโจแฮร์ริสเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก แต่เอาเจฟกรีนเนี่ยไปเป็นบทบาทสำรองแทน ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกเกมที่ สิบสอง นะครับจาก สิบแปด เกมที่พวกเขาทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้ครับถือว่าแบบเยอะจริงๆครับ
อืม
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหาที่ลงตัวได้
ค่ะ
แต่พอเปิดเกมมาวันนี้ครับโจแฮร์ริสเนี่ยเขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่ามีโจแฮร์ริสในสนามปุ๊บเนี่ยมันทำให้มิติในการเล่นเกมบุกของพวกเขาเนี่ยมันมากขึ้น
เออ อืม
การยิง สาม คะแนนของโจแฮร์ริสในวันนี้เนี่ยมาดีมากๆครับตอนแรกเนี่ยยิงลงไปโป้งโป้งสองลูกติด ความสามารถเฉพาะตัวของเควินดูแรนต์กับไครีเออร์วิงเนี่ยทำให้ทาง Brooklyn Nets เนี่ยออกนำไปก่อนเลยครับ สิบเอ็ด ต่อ สอง จบ quarter แรกเนี่ยนำห่างถึง สิบเอ็ด แต้ม
อือฮึ
และมันก็เป็นการนำที่มีค่ามากๆของเกมในวันนี้ครับ ในขณะที่เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยในวันนี้เนี่ยการพยายามยิงของเขาค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ
ในช่วง quarter แรกเนี่ยมี สาม แต้ม แต่ field goal เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ จังหวะที่เขายิง สาม คะแนนเนี่ยแล้วโดนทำการฟาวล์แบบนี้เนี่ย field goal จะไม่นับ แต่เขาได้ลูกโทษ สาม ลูก ซึ่งเขาก็ยิงลงครบหมดในช่วงแรก
อะฮะ
แต่มี assist ถึง สี่ ครั้งสำหรับน้องๆที่สงสัยนะครับเวลายิง field goal ปุ๊บเนี่ยแล้วโดนฟาวล์เนี่ยแบบนี้ไม่นับ แต่ถ้าเกิดยิงลงปุ๊บเนี่ยอย่างนี้นับฟาวล์ลงนะครับนับ field goal ด้วยแล้วก็ได้แต้มได้ยิงลูกโทษอีกครั้งหนึ่งนี่คือการนับ field goal ของ เอ็น บี เอ ครับ เข้าสู่ช่วง quarter ที่สองเนี่ยครับโจแฮร์ริสเนี่ยก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเขากด สาม คะแนนลงไปถึง หก ลูกนะครับมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเองในครึ่งเดียวเลย
อืม
ตลอดชีวิตเนี่ยในครึ่งครึ่งเดียวเนี่ยไม่เคยยิงมากถึง หก ลูกขนาดนี้ครับ และอีกคนที่น่าชื่นชมครับนั่นคือเรจจี้แพรรี่ครับ
อืม
rookie draft รอบสองครับเป็นปีกกึ่งเซนเตอร์เนี่ยครับลงมาช่วยดีอังเดรจอร์แดนได้อย่างดีเลยครับวันนี้เนี่ยในขณะที่เควินดูแรนต์เนี่ยครับหลังจากที่พักร่างกายมาหนึ่งเกมครับเป็นการเฝ้าระวังหลังจากที่กลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยนะครับการเล่นของเขาเนี่ยก็ยังคงทรงประสิทธิภาพมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามการลุยเข้าไปทำแต้มการยิงระยะกลาง
อืม
หรือแม้กระทั่งการยิง สาม คะแนนเนี่ยมันสวยงามมากๆนะครับพอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยความร้อนแรงของ เค ดี เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้อวยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่าการเล่นของ
อืม ค่ะ
เค ดี เนี่ยมันทรงประสิทธิภาพแล้วก็สวยงามจริงๆพอเวลาตั้งยิงขึ้นมาทีเนี่ยโอ้โหท่ามันเป๊ะจริงๆครับและลูกเนี่ยมันก็ลงห่วงแบบตามสั่งได้จริงๆ
อืม
นี่คือความสามารถเฉพาะตัวระดับสูงจริงๆของเควินดูแรนต์ในขณะที่ไครีเออร์วิงในช่วง quarter ที่สามเนี่ยครับความสามารถเฉพาะตัวของเขาเนี่ยก็ยังคงโดดเด่นครับ แต่ก็ไม่ได้ฝืนเล่นอะไรมากมายนะครับ ในส่วนของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยการพยายามยิง field goal ของเขาวันนี้ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ การยิง
ค่ะ
สาม คะแนนก็ไม่มา แต่เราเห็น combination สวยๆครับระหว่างของตัวเขาเนี่ยนะครับกับดีอังเดรจอร์แดนครับ
อืม
ส่งให้ดีอังเดรจอร์แดนเนี่ยยัดครั้งแล้วครั้งเล่าครับหนักๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นลูกที่แบบได้ยัดสบายๆ นี่คือการส่งของเจมส์ฮาร์เดนหันไปมองในส่วนของทัพสำรองของ
ค่ะ
Brooklyn Nets กันบ้างนะครับหลังจากที่ขยับเจฟกรีนเนี่ยมาเป็นบทบาทสำรองเนี่ยเขาก็ยังมีผลงานที่ดีนะครับหากเทียบกับโจแฮร์ริสพอเอาโจแฮร์ริสมาเป็นตัวสำรองเนี่ยผลงานของเขาไม่ค่อยดีครับหากเทียบกับเอาโจแฮร์ริสไปเป็นตัวจริงเนี่ยเขาช่วยทีมได้ดีมากกว่า
อะฮะ
นี่น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สตีฟเนชเนี่ยเขาอาจจะเอามาคิดก็ได้นะครับ
อืม
รวมถึงบรูซบราวน์ด้วยครับวันนี้เนี่ยลงมาในสนามเนี่ยมีความคึกตลอดทั้งเกมนะครับลูกยากๆเนี่ยทำได้ช่วย rebound พยายามจะขโมยช่วยเกมรับมากมายนะครับเจฟกรีนเนี่ยมีการยิงสามคะแนนที่ดีต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้มาทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญมากๆครับแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีอะไรมากเนี่ยนะครับแต่มันก็ยังดีกว่าเกมก่อนๆที่ผ่านมาครับวันนี้เนี่ยถือว่าเต็มที่จริงๆแล้วในส่วนของทัพสำรอง
อืม
สิ่งที่ทำให้ไมอามี่ฮีทเนี่ยนะครับยังสามารถอยู่ในเกมวันนี้ได้เนี่ยทั้งๆที่ดูแล้ว
อืม
Brooklyn Nets เนี่ยเหมือนจะดีกว่า
อ่าฮะ
นั่นคือการ turnover ครับยังคงเป็นปัญหาใหญ่มากๆครับของ
อืม
Brooklyn Nets เฉพาะเจมส์ฮาร์เดนคนเดียวเนี่ยซัดไป หก ครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้พวกเขามีการ turnover ที่ค่อนข้างเยอะ บางช่วงเนี่ยพวกเขานำถึง สิบแปด แต้มนะครับ แต่ค่อยๆ โดนไมอามี่ฮีทเนี่ยครับไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆ จนกระทั่งช่วงต้น quarter ที่สี่เนี่ยนะครับโดน run ชุดใหญ่ครับ สิบเอ็ด แต้มรวดแป๊บเดียวเนี่ยจากที่นำอยู่ดีๆเนี่ย
ค่ะ
เหลืออยู่แค่ สาม แต้มเหลือเหลืออยู่แค่
อืม
หนึ่ง แต้มแป๊บเดียวในไมอามี่ฮีทนี่กลับมาได้เลยครับแล้วความมันมันก็เริ่มต้นขึ้นจริงๆครับในช่วง quarter ที่สี่ หลังจากที่ผ่านไป
ใช่ค่ะ
สอง นาทีเนี่ยนะครับทาง Brooklyn Nets ขอเวลานอกปุ๊บเอา Big Three ลงมาครบเลยครับทั้งเควินดูแรนต์ทั้งไครีเออร์วิงเนี่ยโหช่วยกันใส่ใหญ่เลยครับ
อ่าฮะ จัดเต็มเลยนะคะ
ไครีเออร์วิงนี่แสดงให้เห็นเลยนะว่าตัวเขาเนี่ยมีพรสวรรค์มีศักยภาพในการทำแต้มขนาดไหน
อ่าฮะ
พี่แกกดไปคนเดียวเลยนะครับ สิบแปด แต้มในช่วง quarter ที่สี่โอ้โหสุดๆ จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการข้ามเข้าไปวางการยิงระยะกลาง
อ่าฮะ
วันนี้เหมือนไครีเออร์วิงโชว์จริงๆครับในช่วง quarter ที่สี่ โดยที่มีเควินดูแรนต์นะครับสอดแทรกมาเรื่อยๆครับระยะกลางบ้างโพสต์ยิงมุมข้างบ้าง
อือฮึ
ยิง สาม คะแนนเรียกว่าช่วยได้ตลอดเลยครับวันในยามที่ไมอามี่ฮีทเนี่ยเขาก็มีหมัดตอบโต้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบมมาเดปโยดันแคนโรบินสันวันนี้สู้กันได้สนุกมากๆครับในช่วง quarter ที่สี่ไมอามี่ฮีทไม่มียอมจริงๆ จะมีหายไปนิดนึงนั่นคือเจมส์ฮาร์เดนครับแต่เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยคือเป็นคนที่ตัดฟาวล์ลูกสำคัญนะครับใส่แบมมาเดบโยให้ไปยิงลูกโทษครับถ้าเกิดไม่ตัดฟาวล์ลูกนี้เนี่ยนะครับทางไมอามี่ฮีทเนี่ยอาจจะมีโอกาสยิง
ค่ะ
สาม คะแนนตีเสมอก็เป็นได้นะครับพอแบมมาเดบโยพลาดลูกโทษลูกแรกเนี่ยทาง Brooklyn Nets เนี่ยก็ค่อยๆ ประคองเกมไปเรื่อยๆครับแล้วก็เอาชนะไปได้แบบหืดจับเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยผลงานของทีมในวันนี้ครับ
อืม อือฮะ
เควินดูแรนต์ครับ สามสิบเอ็ด แต้ม สี่ rebound สี่ assist field goal ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ สาม คะแนนวันนี้ยิง เจ็ด เข้า สี่ ครับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ สุดๆเลย ไครีเออร์วิง ยี่สิบแปด แต้ม หก rebound เจ็ด assist field goal ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ครับ สาม คะแนนวันนี้ยิง ห้า เข้า สาม ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ช่วง quarter ที่สี่นี่สุดๆ จริงๆ ปัญหาของทีมเนี่ยยังคงเป็นเรื่องเดิมครับ
อืม
นั่นคือปัญหาเรื่องการเล่นเกมรับ และก็การ turnover โดยเฉพาะการ turnover เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ทีมของ Miami Heat เนี่ยเขายังคงอยู่กับเกมได้ครับ วันนี้ Brooklyn Nets เนี่ย turnover ไปถึง สิบเจ็ด ในขณะที่ Miami Heat เนี่ย
ค่ะ
turnover ไปถึง แปด จริง ๆ แล้ว Miami Heat เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีการ turnover มากที่สุดของลีกในขณะนี้นะครับ
อืม
แต่วันนี้กลับกลายเป็นโอ้โหทาง Brooklyn Nets เนี่ยมากกว่าเป็นเท่าตัวแบบนี้ครับหันไปมองในส่วนของเจมส์ฮาร์เดนครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะสามารถทำแต้มถึง
ค่ะ
สอง หลักนะครับ สิบสอง แต้ม แต่ว่าเป็นเป็นการทำแต้มที่มาจากการยิงลูกโทษซะส่วนใหญ่ครับการยิง
อืม
field goal ของเขาวันนี้ก็แย่มากๆครับไม่ว่าจะเป็น สอง หรือ สามคะแนน
อือฮะ
คือไม่ใช่เจมส์ฮาร์เดนอย่างที่พวกเราเคยคุ้นเคยในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเลยครับ การยิงของเขาการเล่นของเขามันดูยังไม่ค่อยอิสระยังไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่
อืม
เราต้องมาติดตามกันนะว่าในเกมถัดๆไปเนี่ยสตีฟ เนชรวมไปถึงไมค์แดนโทนี่อดีตโค้ชของเจมส์ฮาร์เดนเองเนี่ยเขาจะมีการใช้งานเจมส์ฮาร์เดนได้ดีกว่านี้หรือเปล่า
อือฮึ
วันนี้แม้เจ้าตัวเนี่ยจะมีการแอสซิสต์ถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับมากที่สุดของทีมเนี่ยแต่เขาอย่างที่บอกครับว่า turnover ก็เยอะที่สุดเหมือนกันครับวันนี้ หก ครั้ง
อือฮึ
หันไปมองในส่วนของเควินดูแรนต์ครับเขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นคนเดียวนะครับในทีมที่รู้สึกว่าดูแล้วสบายใจที่สุดอ่ะการเล่นของ
ค่ะ
เค ดี เนี่ยยังคงประสิทธิภาพสูงมากๆครับวันนี้เนี่ยเขาสามารถทำแต้มอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้า แต้มเป็นเกมที่ สิบสอง ติดต่อกันแล้วครับสร้างสถิติของ Brooklyn Nets ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆครับและมากไปกว่านั้นเนี่ยในเกมวันนี้ถือว่าเป็นการทำระดับ สามสิบ แต้มนะครับสำหรับเกมในบ้านเนี่ยเป็นเกมที่
อืม
ห้า ติดต่อกันแล้วครับทำให้เขาแซงสเตฟานมาบรีในปี
อือฮึ
สองพันหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและรวมไปถึงจอห์นวิลเลียมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เบอร์นาร์ดคิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นมาเป็นที่ หนึ่ง ร่วมนะครับกับไมค์นิวลินครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หากเควินดูแรนต์สามารถทำได้อีกหนึ่งเกมเนี่ยเขาจะกลายเป็นอันดับหนึ่งคนเดียวในในทีม
ค่ะ
Brooklyn Nets นะครับที่สำหรับเกมในบ้านเนี่ยทำอย่างน้อยติดต่อกัน สามสิบ แต้มเนี่ยเป็นเกมที่ หกติดต่อกันเรามาชมกันครับในเกมถัดไป
อืม
ทีนี้ครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูเนี่ยนะครับเปิดเกมมาเนี่ยเขาใช้เดรียงเรจอร์แดนเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่นห้า
ค่ะ
ตัวแรกแต่ในช่วงท้ายเกมหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าทางสตีฟ เนชเนี่ยใช้เจฟกรีนครับที่อยู่ในฐานะบทบาทตัวสำรองเนี่ยแต่เอามายืนเป็นเซนเตอร์เล่นเป็นเหมือนคล้ายๆกับ
อือฮึ
dead lineup ของทีม Brooklyn Nets ครับดังนั้นในช่วงท้ายเกมเนี่ยครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าจะมี
ค่ะ
Big Three เนี่ยแล้วก็โจแฮร์ริสรวมไปถึงเจฟกรีนครับมันเลยทำให้ทัพสำรองแต้มสำรองของทีมเนี่ยที่นำโดยเจฟกรีนแบบนี้เนี่ยยังพอสูสีขึ้นมาบ้างครับเพราะมีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันมากกว่า
อืม
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องทัพสำรองนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ถามเข้ามาครับว่าทาง Brooklyn Nets เนี่ยที่จ่ายภาษีฟุ่มเฟือยแบบโอ้โหเยอะมากมายมหาศาลเนี่ยเขาจะเอาผู้เล่นเข้ามาบ้างไหมคำตอบก็คือคิดว่าเอามาแน่นอนครับเพราะถ้าเกิดไม่เอามาเนี่ยโอ้โหทีมแย่เลยเพราะว่าทัพสำรองไม่ไหวจริงๆครับตอนนี้เนี่ยนอกจากสเปนเซอร์ดินวิดดี้ที่บาดเจ็บไม่สามารถทำการแข่งขันได้ทั้งฤดูกาลแล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ ดูแล้วไม่ไหวนะคะอืม อือฮึ
Brooklyn Nets เนี่ยมีพื้นที่อีก สาม คนครับแว่วๆว่าเอาเซนเตอร์เข้ามาเป็นตัวสำรองเนี่ยเพิ่มอีก หนึ่ง คนเดี๋ยวรอรายงานเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งครับแล้วที่เหลือเนี่ยมารอชมกันครับเขาก็คงเอาเข้ามาในค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ไปเพิ่มเติมในส่วนของภาษีฟุ่มเฟือยไปไม่เป็นไรครับมันจำเป็นต้องจ่ายก็ต้องจ่ายจริงๆครับไม่งั้นทีมก็สู้คนอื่นเขาไม่ไหวในส่วนของทีมวันนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะสามารถทำระดับ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มได้เป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันเนี่ยนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Brooklyn Nets เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนนะครับแต่พวกเขาในมุมกลับกันเนี่ยพวกเขาก็เสียแต้มเกิน
อือฮึ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นเรามารอชมเกมถัดไปกันครับว่าพวกเขาเนี่ยจะแก้ไขจุดอ่อนของตัวเองได้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมรับเรื่องทัพสำรองเรื่องการ
ค่ะ
turnover ครับรอชมกันครับ
ในฝั่งของ Miami Heat ค่ะเกมวันนี้พวกเขาจะไม่มีจิมมี่บัตเลอร์แล้วก็ไม่มีเอเวอรี่แบรดลีย์จากโควิด สิบเก้า Protocol แล้วก็ไม่มีไมค์เลหน่อยค่ะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่นะคะแล้วก็ไม่มีไทเลอร์ฮีโร่ค่ะเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อลำคอ
อืม
สำหรับ Miami Heat ในฤดูกาลนี้นะคะ ตัวหลักๆของพวกเขาเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เล่นร่วมกันยาวๆเลยค่ะ
อืม
สลับกันบาดเจ็บบ้างนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้าโปรโตคอลบ้างทำให้ผลงานของ
ใช่ครับ
Heat ในฤดูกาลนี้ยังคงน่าผิดหวังอยู่ เปิดเกมมาวันนี้ค่ะ พวกเขาก็เจอพายุ สาม คะแนนของโจแฮร์ริส หันขวาเนี่ยก็เจอเควินดูแรนต์หันซ้ายก็เจอไครีเออร์วิงแถมยังมีเจมส์ฮาร์เดนตรงกลางอีกค่ะ
ตรงกลางครับ <chuckles>
แต่จุดเด่นของ Miami Heat เนี่ยคือพวกเขาต่อสู้ค่ะแล้วเขาเข้มแข็งเพราะเขาไม่ยอมแพ้เขาก็เล่นไปตามเกมของเขานำโดยแบม
อืม
อเดบโยที่วันนี้ค่ะวงในของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพจริงๆนะคะมิเน่ไม่ได้แต้มก็ต้องได้ฟาวล์ทำให้ฮีทเนี่ยยังคงอยู่ในเกมโกลันดราจิกแม้วันนี้ค่ะจะมีการยิงที่ไม่ค่อยดีแต่เขาก็สร้างสรรค์
สุดยอดครับ
play ให้กับเพื่อนได้เป็นอย่างดีคอยคุมเกมให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเช่นกันค่ะในส่วนของดันแคนโรบินสันก็ยังคงช่วยเสริมวงนอกได้ดีนะคะแล้วก็ตัดเข้ามาทำแต้มตามโอกาสที่หาได้ที่ยังคงมีเกมที่ดีอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเคนดริกนันค่ะในฐานะตัวสำรองที่เขายังคงเสริมการทำแต้มให้กับทีมในช่วงที่ทีมเนี่ยขาดตัวหลักๆหลายคนแบบนี้ค่ะวันนี้นะคะทั้งยิงสามคะแนนทั้งข้ามค่ะทั้งลุยเข้าไปทำแต้มทำได้ดีจริงๆค่ะเขาแสดงให้ทุกคนเห็นเลยค่ะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีค่ากับทีมขนาดไหนจากที่ตามอยู่ห่างๆเนี่ยพวกเขาก็ไล่บี้มาจนเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นโอ้โหระทึกแล้วก็สนุกมากจริงๆไล่บี้
ใช่ อืม อืมสุดยอดครับ
Brooklyn Nets มาทั้งเอาฟาวทั้งยิงสามคะแนนหากใครที่ดูเกมอยู่ในวันนี้นะคะจะเห็นเลยว่าไมอามี่ฮีทเนี่ยสู้สุดใจไม่มียอมแพ้
สุดยอดอะ
ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับแต่น่าเสียดายจริงๆค่ะแพ้ไปนิดเดียวเองค่ะแต่ก็เป็นการแพ้ที่สนุกนะคะเกมวันนี้สนุกจริงๆและผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้แบม อเดบโย สี่สิบเอ็ด แต้ม ห้า rebound เก้า assist field goal เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วงในนี่กินขาดมากๆโกลันดราจิก สิบเก้า แต้ม หนึ่ง rebound เจ็ด assist field goal สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ สาม คะแนนวันนี้เนี่ยไม่มาสักลูกเลยค่ะน่าเสียดายจริงๆสำหรับเกมวันนี้แม้ว่าไมอามี่ฮีทจะแพ้แต่ใครที่ดูเกมอยู่ในวันนี้ตูนเชื่อว่าต้องชื่นชมความใจสู้และความเข้มแข็งของไมอามี่ฮีทและตูนก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะการทำ
จริงครับประทับใจ
สี่สิบเอ็ด แต้มของแบม อเดบโยในวันนี้คือการทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองวงในของเขาเนี่ยทรงประสิทธิภาพแล้วก็แน่นอนจริงๆเขาทำให้ฮีทเนี่ยยังมีลุ้นอยู่ทั้งเกมแม้ว่าจะตามอยู่ถึง
อืม
สิบแปด แต้มในบางช่วงก็ตามค่ะและนี่ค่ะคือความใจสู้ของฮีทค่ะที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผู้เล่นในช่วงแรกเนี่ยพวกเขาเจอความร้อนแรงของเนสเลยโดนนำห่างไปค่อนข้างมากนะคะพอพูดถึงการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกเนี่ยทางไมอามี่ฮีทเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าค่ะเขาปรับเปลี่ยนไปถึง สิบเอ็ด เกมจาก สิบห้า เกมที่เขาลงทำการแข่งขันนะคะเขาอาจจะลงทำการแข่งขันน้อยหน่อยค่ะเพราะมีปัญหาแล้วก็เลื่อนการแข่งขันค่อนข้างเยอะค่ะในเกมหน้าพวกเขาจะกลับมาเจอกันอีกทีในที่เดิมเนี่ยแหละค่ะวันมะรืนช่วง
อืม
เจ็ดโมงครึ่งห้ามพลาดนะคะดูซิว่าฮีทเนี่ยจะสามารถเอาคืนได้บ้างไหม
สำหรับคุยหลังเกมวันนี้นะพวกเราสองคนขอคุยแค่เกมเดียวนะครับเพราะว่าในช่วงบ่ายเนี่ยติดงานจริงๆครับต้องขออภัยจริงๆและจะเอาสิ่งเด่นๆของเกมในวันนี้นะไปพูดยกยอดในเช้าวันถัดไปนะครับต้องขออภัยจริงๆครับ
เออ ค่ะและสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ประทับใจในชัยชนะแรกของ Big Three หรือหัวใจสู้ที่ไม่ยอมแพ้ของ Miami Heat คอมเมนต์ลงคุยกันด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้มุ่งหน้าสู่แสน sub กดไลค์
กด sub
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ